มาสวัสดีนะ ลูกค้ารถมาขาย เดี๋ยวมาเบิ่งกัน โฟวินบอหรือว่าติดสติ๊กเกอร์ตัว
ติดสติกเกอร์ตัว
<laughs> เป็นฟอร์ด
ไห้มาดิ
แต่ง ขาย
เล่าไห้มาเลย
แล้วให้ขายบ่
ไห้ห้องไห้มาเลย
<laughs> เอาไปอีก เอา นะเลขไม้เท่าไหร่70,000 โล
70,000 โล
70,000 โล ขออนุญาต
ระวังพุ่งนะ
นี่คือพี่สาว พี่ชาย <laughs> ขออนุญาตดูรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคุยน้ำเรา เป็น4 ประตู ใส่อะไรไหมพี่รอยคิริบอยเหรอ
เคยบอย
ยางโอเค
ยางปี 2020
แต่ว่าต้องไปพ่นพวกข้างล่างไหมอัดฉีดไหม
อาชีพ
ภายในโอเคเบาะ
ก็สวยเลยอะครับ
สวยปะเบิ้งรอบนึงเลยปะ
สวยเลย เบิ้งหมดแล้วครับ
เบิ้งแล้วโอเครถสวย
มีไอ้ตำเสาไฟมาหน่อยหนึ่งฟังพุ่น
<laughs> นี่ต่ำตกเสาไฟป่ะ
ตำตกเสาไฟมา
ชุดแต่งซื้อมาใส่เรียบร้อย เดี๋ยวมาคุยราคากัน โอเคครับผู้ใดจะขายติดต่อเข้ามานะครับสามารถเช็คราคากันได้เดิมฝาโปร่งไม่ขยับโอเคเครื่องโอเค นะเดี๋ยวคุยราคาแกว่าแกจะขายหรือเปล่า นะเพราะว่าเคสนี้ก็ลูกค้าให้ช่วย
ให้
ให้ช่วยเพราะว่า ค้างชำระอยู่3 เดือนแล้ว ถ้าถึงเดือนที่4เขาก็จะยกเลิกสัญญา
ครับแล้วกสิมาเอารถเขากสิมาคุย
ใช่มันก็จะติดเครดิตครับถ้าเราปล่อยดีกว่าถ้าปล่อยคืนมันก็ไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้ามาขายปุ๊บเราก็ปิดสัญญาให้อย่างน้อยปิดสัญญาไปแล้ว1 ปีลูกค้าสามารถกลับมาซื้อรถได้เพราะว่าดีกว่าปล่อยยึดถ้าปล่อยยึดมันไม่ได้ทำมันไม่ได้มันติดเครดิตตลอดนะแต่อันเนี้ยสามารถเช็คราคาได้ปิดเท่านั้นเหลือเท่านี้อาจจะเหลือไม่เยอะแต่อย่างน้อยนะมีล่าช้าแต่ว่าพอหมดล่าช้าก็ จะกลับมาซื้อใหม่ได้ ลุยขี้โคลน ลุยขี้โคลนหลายอย่างน้อยเนี่ย อ๋อกระจกมันต้องเปลี่ยนใหม่เลยนี่มันเข้าเนื้อขูดไม่ใช่ฟิล์มนี่โดนข้างนอกมา ดูละเอียดละเอียด เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย
เอาโบกให้เราดู
บัวมานี่เลย รถพี่เองเลยวะหรือว่ารถ เราแหละ <laughs> นี่คือเจ้าของรถ <laughs> อยู่ไซนี่ทำงานอยู่ไหน
บ้านแก้งอยู่บ้านแก้ง
อยู่สระแก้วคนสระแก้วบ้านเดียวกันนะ <laughs> ขายบอจะขายให้อ้ายบอหรือว่าบ่ขายหรือว่ากำลังคุยราคากันอยู่ โอเคโอเค นะ
ก็นั่นแหละตามนั้น
สู่บอลูกพี่
36ตามนั้นครับ
โซ
<laughs>
เอามาได้วันไหนครับทีนี้
เดี๋ยวถือไปเลย เดี๋ยวเรากำลังตัดสินใจอยู่นะครับเพราะว่า เวลาลูกค้าขายนี่ก็ต้องให้เวลาเราตัดสินใจหน่อยนึง นะจะไป ล็อกแขนล็อกขาแล้วไม่ได้นะ <laughs> จะไปล็อกแขนล็อกขา
อืม
เอามีดจี้ไปเลยขายไม่ขายตกลงจะขายไม่ขาย
เจ้าของรถคันนี้ก็จะหมดภาระของ
ตกลงจะขายไม่ขายจะไปจี้เขาไม่ได้นะเพราะว่า
อืม
แต่ว่าไอ้ยอดที่
ลูกค้าผู้ใดสามารถก็ขับรถเข้ามาเช็คได้
เรา ต่อหน้า
นะคัน
ต้องไปดูด้วยนะว่า
ราคาโอเค
ตัวนี้ค่าเดินทาง
นะถูกต้องตามใจเฮาอยากได้เท่านั้นเท่านี้ก็ ขาย
อืม
ขันมาบ
บ่
ราคาบ่ถูกต้องตามใจก็บ่ต้องขาย
บ่โดน เออ เออ
บ่แม่นว่ามัดมือซกกันเนาะแม่นบ่
บ่ เออ
มามัดโอ้ยบังคับ
ภาษาเบิ่งรถซื่อๆเนาะ
มาเบิ่งอ้ายบ่ได้มาเสียค่าใช้จ่าย
เออ
ซื้อได้ก็ซื้อ พี่น้องอยากได้ราคาอะไรก็มาคุยกันกับรถแต่งงามๆแต่งสวยๆอย่าลืมนึกถึงไอ้เสียมที่แรก <laughs> โอเคเดี๋ยวให้เขาตัดสินใจจักคราวหนึ่ง
ถ้ามากกว่านี้ไม่ไหว เพราะว่า
<laughs> โอเคไปแล้วผมใครจะเช็คราคาติดต่อมาได้นะครับ
ที่วังเกียน ไว้แท็กรถ
สวัสดีครับผมนะเนื่องจากว่าลูกค้าขับมาเช็คราคาที่หน้าร้านนะผ่านไป3 มื้อเท่านั้นครับแล้วปรึกษากับแฟนนะแล้วก็ปรึกษากับพ่อแล้วก็ปรึกษากับแม่แล้วก็ปรึกษากับลุงแล้วก็ปรึกษากับป้า
ปรึกษากับลูก
<laughs>
ปรึกษาหลายเนาะ
สุดท้ายก็ขายกับไอ้เสมคือเก่าครับเพราะว่าแล้วไปเช็คราคามาหลายหม่องแล้ว
ครับ
บ่มีผู้ใดให้แพงซ้ำไอ้เสียงมันโอ้ยเบ้าถือใจแห้งเป็นตาให้ค่าน้ำมันเพิ่มไปอีก500 <laughs> อ้าวนะลูกค้าก็เอาเมื่อนี้ลูกค้าก็เอารถเขามาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับฟอร์ด4 ประตูนะสร้างเขาก็เช็คนะเอารถไปต่อภาษีต่อพรบแล้วก็เอาไปล่องครับนะเพราะว่าเวลาบองไหนบ่ดีบองช่วงล่างบองไหนเสียเขาจะได้เช็คว่าเขาจะได้เปลี่ยนให้คนที่จะซื้อต่อไป แล้วก็อารมณ์อะไรอันไหนแพงๆเขาก็จะได้ถอดออกเอาไปขายแล้วก็ใช้ของปลอมให้
โอ้ย
<laughs> หยอกหยอก
เอา ความจริงมาเว้า
<laughs> หยอกนะหยอกอ่ะ นี่ ช่างอะไรจะไปต่อไปเอาต่ออย่างก็
ตอนแล้วอ๋อ
ตรวจตลอแล้วก็
ต่อตรวจตรอ
โดย
ตอบตอภาษีนำครับ
ช่างนกช่างนก
<laughs> ช่างอะไรนะ
นก
ช่างนกต่อภาษีพรบตรวจตรอด้วย
นกเกอร์
นะไปต่อตรอแล้วก็ตรวจภาษีพรบถือ
แล้วก็ตรวจภายใน
<laughs> โอเคลูกค้าก็วันนี้ให้รถเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ปิดยอดให้
สุดยอด
แล้วก็จ่ายส่วนต่างไปเพราะว่า
ครับ เอาให้บอกให้เล่าไป
ไปเลยไปเลยลูกค้า
ไปเลย
แล้วค้างชำระอยู่3 เดือนแล้วคันบ่รีบขายก็จะติดเครดิตครับนะอ้ายก็ต้องปิดไฟแนนซ์ให้แล้วก็จ่ายค่าส่วนต่างให้ลูกค้าลูกค้าเหลือก็ลูกค้าก็
ท็อป ท็อปบอกแล้วเนี่ย
เอาส่วนต่างกลับ แต่ว่าเหลือบ่หลายครับ แต่อยังน้อยก็ปิดเล่มให้ลูกค้า ถามว่าในกรณีลูกค้าแบบซี่ลูกค้าติดบ่หรือจังไดครับ ในกรณีแบบซี่ลูกค้านะจะติดล่าช้า นะแต่ว่าไอ้เสียมปิดเล่มให้แล้วก็คือนะพูดละ ร้อยเขาล่างเครดิตให้อีก4-5 เดือน5 เดือนถึงจะกลับมาซื้อรถได้ แต่คันเขาบ่ปิดเล่มหรือว่าปล่อยรถยึดเลยบ่ได้ขายเขาเต้น ลูกค้าก็จะติดชีวิตติดเครดิตตลอดชีวิต นะอันนี้ฝากไว้นำผู้ใดจะซื้อจะขายรถมือสองผ่อนบ่ไหวหรือว่าอยากจะไป turn แลกรถป้ายแดงก็ติดต่อ inbox เข้ามานะของไอ้เสมบริการซื้อขายแลกเปลี่ยน turn ครบวงจร เวลาซื้อไอ้ซื้อรถดีมากเวลาขายไอ้ถอดอะไรขายลูกค้า
<laughs> ไปเลยหัวหน้า
หยอกหยอกมื้อนี้ไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีครับ